ตอนที่3ได้ยินเสียงดังกุกกักในบ้านตอนตี 5กว่า ป้าแป้นก็ทำหน้านิ่วด้วยความแปลกใจ หญิงวัยกลางคนหันไปมองหน้าหลานสาวที่มีสีหน้าไม่ต่างกับแก ไม่ใช่ผีคุณท่านนะป้า ฝนว่าทำหน้าเลิกลัก ก่อนจะขยับเข้าไปใกล้ผู้เป็นป้าสีหน้าเริ่มมีอาการตื่นกลัว ปากเองนี่นะผีเผลออะไรมีที่ไหนเล่า งั้นป้าว่าเสียงอะไรล่ะ เพลินเอง คุณหนู สองป้าหลานทำหน้าโล่งใจจนเห็นได้ชัด ตื่นมาทำไมแต่เช้าคะ ป้าแป้นถามสองป้าหลานพากันทำหน้าแปลกใจไม่ต่างกัน เมื่อเห็นหญิงสาวเดินเข้ามาในครัว จะออกไปสวนค่ะ ไปสวน สองป้าหลานร้องขึ้นพร้อมกันพลางทำหน้าตกใจ ไปทำอะไรคะเช้ามืดขนาดนี้ ตี 5กว่าแล้วนี่คะเดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ขึ้นเพลินจะไปถ่ายรูปค่ะ แต่ช่วงนี้พระอาทิตย์ขึ้น6 โมงเลยนะคะ อ้าวเหรอคะ พุดน้ำบุษย์ทำหน้าครุ่นคิดแล้วก็นึกได้ เมื่อคืนเธอลืมถามเวลาพระอาทิตย์ขึ้นกับเขา แต่ไม่เป็นไรค่ะอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเพลินไปปั่นจักรยานเล่นก่อนก็ได้ ว่าแต่มีจักรยานอยู่หน้าบ้านไหมคะ มีค่ะที่แท้ของคุณหนูเองหรอกเหรอคะเห็นคุณลักเอามาไว้ที่หน้าบ้านตั้งแต่ตี 5ป้าตื่นมาเจอพอดี เขาเอามาให้เธอเองเลยเหรอ เขาเอามาเองเหรอคะ พุดน้ำบุษย์ถามให้แน่ใจ ใช่ค่ะ งั้นเพลินไปเลยนะคะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว ถ้าจะไปให้ฝนไปเป็นเพื่อนด้วยดีกว่า ฝนไปกับคุณหนูไปเดี๋ยวทางนี้ป้าทำเอง ไม่เพียงบอกให้หลานสาวไปเป็นเพื่อนแต่พอทั้งสองลงไปจากบ้านโทรศัพท์เครื่องเก่าที่เหน็บไว้กับเอวก็ถูกหยิบขึ้นมากดโทรออกทันที ฮัลโหล เสียงปลายสายดังกลับมาทันใจแทนเสียงสัญญาณ คุณลักษณ์ป้าแป้นนะคะ ว่าไงป้า คุณหนูเพิ่งไปที่สวนนะคะ ว่าไงนะครับ ชายหนุ่มร้องถามโดยน้ำเสียงตกใจเพราะตอนนี้ยังมืดอยู่แม้ว่าคนงานจะตื่นมาทำงานกันแล้วเป็นส่วนมาก เห็นว่าจะไปถ่ายรูปปั่นจักรยานเล่นค่ะป้าเห็นว่าท้องฟ้ายังมืดก็เลยให้ฝนไปเป็นเพื่อน แต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ก็เลยโทรมาบอกคุณลักษณ์ก่อน ออกมานานหรือยังครับ คุยกันเมื่อคืนเขาก็ไม่คิดว่าเธอจะตื่นเช้าขนาดนี้ พากันลงจากบ้านไปตะกี้นี้เองค่ะป้าก็โทรบอกคุณลักษณ์เลย งั้นคงยังไม่ได้ไปไหนไกล แค่นี้นะครับ ชายหนุ่มตัดสายก่อนจะเก็บโทรศัพท์แล้วหันหัวจักรยานไปทางเรือนสวยสุดโดยไม่ลังเล พุดน้ำบุษย์กำเบรกจักรยานเสือหมอบของตัวเอง หยุดการปั่นกลางทางสัญจรเล็กแคบที่โอบล้อมด้วยแปลงดอกไม้เอาไว้ชั่วคราว หลังเห็นจักรยานอีกคันกำลังตรงมาหา เอานั่นคุณลักนี่คะ เสียงของฝนบนจักรยานแม่บ้านดังขึ้นด้านหลัง ในขณะที่พุดน้ำบุษย์ยังมองคนกำลังปั่นจักรยานตรงมาหาไม่วางตา ตอนนี้ฟ้ายังไม่สว่าง แต่ไฟโคมบนเสาสูงตามรายทางก็ช่วยให้มองเห็นได้ค่อนข้างชัดว่าคนที่กำลังปั่นจักรยานมาคือใคร เขามาทำอะไรทางนี้ หรือว่าจะแอบไปหาแม่ของเธอ จริงสิ หรือว่านี่จะเป็นแผนหลอกเธอออกมาจากบ้าน ถ้าใช่ เขาก็วางแผนได้แยบยลมากเลย จะไปไหนครับ สุดที่รักถาม หลังจากปั่นจักรยานมาจอดตรงหน้า หยุดความคิดฟุ้งซ่านในหัวของพุดน้ำบุษย์ชั่วคราว แล้วคุณล่ะ จะไปไหน ได้ยินเสียงแข็งๆถามกลับ ชายหนุ่มก็มุ่นคิ้วเล็กน้อย เริ่มจับท่าทีของอีกฝ่ายได้แล้วว่าไม่ปกติ เมื่อคืนก็คุยกันดีอยู่นะ หรือว่าไม่พอใจอะไรเขาอีก หรือว่าเรื่องจักรยาน สุดที่รักพยายามหาสาเหตุกับท่าทีที่เปลี่ยนไปของอีกฝ่าย ไม่ได้ไปไหนครับ ตรวจรอบสวนตามปกติ เขาตื่นเช้ามาปั่นจักรยานทุกวันอยู่แล้ว นอกจากตรวจดูความเรียบร้อยในสวน ยังได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย ที่เขาให้คนงานใช้จักรยานกันส่วนใหญ่ ก็เพราะเหตุผลนี้ เพื่อให้ทุกคนได้ออกกำลังกายไปในตัว แน่ใจ หมายความว่ายังไงครับ ก็สวนตั้งกว้าง ทำไมต้องมาแถวนี้ แล้วมาไม่ได้เหรอครับ ชายหนุ่มนึกอยากรวนกลับบ้าง หลังจากเห็นท่าทีของอีกฝ่าย ก็มาได้ แต่ควรรอให้สว่างก่อน สุทธิรักเลิกคิ้ว แล้วก็หยุดหาคำตอบแค่นั้น และไม่ได้บอกกับอีกฝ่ายไปว่าที่เขามาก็เพราะเป็นห่วง เพราะถึงในสวนจะปลอดภัย แต่เธอก็ยังไม่คุ้นเส้นทาง ที่สำคัญ คนงานส่วนใหญ่ยังไม่เคยเห็นเธอ และยังไม่รู้ว่าเธอเป็นใครด้วย เรื่องนี้เขาก็ลืมคิดไป และคิดไม่ถึงว่าเธอจะตื่นเช้าขนาดนี้ งั้นไปปั่นจักรยานดูรอบๆด้วยกันไหมครับ สุทธิรักเปลี่ยนใจชวนไปด้วยกันเลย จุดประสงค์ก็เพื่ออยากให้คนงานเห็นลูกสาวเจ้าของสวน แล้วคุณไม่ต้องทำงานเหรอ สำรวจสวนก็ถือว่าทำงานเหมือนกัน พุดน้ำบุษย์คิดเล็กน้อย ก่อนจะให้คำตอบกับเขา ก็ได้ ยังไงก็ดีกว่าปล่อยให้เขาแอบไปหาแม่ของเธอตอนเช้าๆแบบนี้ก็แล้วกัน หญิงสาวคิดยังปักใจว่าแม่กับผู้จัดการสวนสวยสุดตากำลังซุ่มคบกันอยู่ ฝนไม่ต้องไปก็ได้ กลับไปช่วยป้าแป้นทำงานต่อไป สุทธิรักบอกกับเด็กสาว ถ้าป้าแป้นถามล่ะคะ บอกว่าคุณเพลินไปกับฉัน ฝนมองผู้เป็นเจ้านาย พอหญิงสาวพยักหน้า ถึงได้ตอบรับเสียงเบา แล้วหันหัวจักรยานกลับไปทางเรือนสวยสุด ไปครับ คล้อยหลังฝน สุทธิรักก็กลับรถของตัวเองบ้าง ฉันไว้ใจคุณได้แน่นะ คำถามนั้น หยุดการเคลื่อนไหวของสุทธิรักเอาไว้ชั่วคราว ชายหนุ่มส่ายหัวเบาๆ ก่อนจะหันไปมองหน้าคนถาม ถึงผมไม่ได้เกิดที่นี่แต่ก็โตที่นี่ และไม่เคยคิดจะไปจากสวนสวยสุดตา เพราะแม่เหรอ เพราะหน้าที่การงานของผมอยู่ที่นี่ น้ำเสียงหนักแน่นกับการมองจ้องไม่หลบตาตรึงสายตาของพุดน้ำบุษย์อยู่กับเจ้าของคำพูดโดยไม่รู้ตัว มีอะไรจะถามอีกไหม ได้ยินคำถามที่อีกฝ่ายยิงตรงมาแบบไม่อ้อมค้อม พุดน้ำบุษย์ก็ไหวไหล่แทนคำตอบ สุดที่รักเห็นดังนั้นก็ส่ายหน้าน้อยๆ เธอคิดว่าเขากับแม่ของเธอมีอะไรกัน แทบไม่มีอะไรต้องสงสัยแล้วตอนนี้ แต่ที่เขาสงสัยคือเธอไปเอาความคิดนี้มาจากไหน หรือมีใครเล่าอะไรผิดๆให้เธอฟัง แล้วจะเปลี่ยนใจไหม สุดที่รักให้ทางเลือก แต่เขาก็ไม่ได้คำตอบจากเด็กดื้อหรอก ชายหนุ่มส่ายหน้าน้อยๆขณะมองตามหลังคนชิงปั่นจักรยานนำไปก่อนโดยไม่ยอมตอบคำถามของเขา แล้วเขาจะทำอะไรได้ล่ะนอกจากปั่นตามหลังเธอไป เพราะนี่คือสิ่งที่เขารอคอยมาทั้งชีวิต ไม่ได้ไปทางนั้นครับเลี้ยวขวา เสียงร้องดังตามหลังมาติดๆทำให้พุดน้ำบุษย์ที่กำลังจะบังคับจักรยานเลี้ยวไปทางซ้ายตอบคนอยู่ข้างหลังกลับไปทันทีโดยไม่หันไปมอง แล้วเมื่อคืนใครบอกว่าไปได้หมด นั่นคือเสียงตวาดชัดเจนมากแต่มันกลับทำให้เขาหัวเราะออกมาเบาๆ เขาไม่ได้โต้ตอบกลับไปแต่เร่งความเร็วของรอบปั่นจนกระทั่งพาจักรยานไปเทียบเคียงกับจักรยานอีกคัน เด็กปลายตามามองเขาเล็กน้อยก่อนจะสะบัดหน้าหนีสายตาเขา ท่าทีนั้นชัดเจนว่าเขายังไม่เป็นที่สบอารมณ์ของเธออยู่มาก แต่เขากำลังอารมณ์ดี เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปวิวสวยๆ เขาบอกสั้นๆแล้วปั่นจักรยานนำไปก่อนแต่ไม่ได้เร่งสปีดอย่างที่ปั่นอยู่ทุกวันเพราะรอคนปั่นตามหลัง ถ้าว่ากันตามตรงก็ลุ้นเหมือนกันกลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่ปั่นจักรยานตามมา แต่เธอก็ตามเขามา มุมปากของชายหนุ่มกระตุกยิ้มบอกความสมใจ แล้วตัดสินใจชะลอความเร็ว จนกระทั่งคนปั่นตามหลังตามเขาทัน เพิ่งปั่นจักรยานครั้งแรกหรือเปล่า สุทธิรักชวนคุยเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายยังหน้าบึ้ง ไม่รู้เรียกว่างอได้หรือเปล่าเพราะเกิดมาก็ไม่เคยงอผู้หญิงเลย ยังโกรธอยู่เหรอครับ พุดน้ำบุษย์หันไปมองหน้าคนถาม นั่นสิ เธอเป็นอะไร ปกติเธอไม่ใช่คนคิดยุบยิบหยุมหยิมหรือคิดเล็กคิดน้อยเลย ถ้าพูดกันตามตรงเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้เธอเสียอารมณ์ด้วย เปล่า เปล่านี่ยังโกรธหรือว่าหายโกรธแล้ว ฉันไม่ได้โกรธคุณ ไม่ได้โกรธเลย ฉันนี่เสียงแข็งทีเดียว แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาไม่พอใจแต่อย่างใด ตรงกันข้ามเขานึกขำด้วยซ้ำ งั้นเดี๋ยววันหลังจะหาหมวกกันน็อกให้จะได้ปลอดภัย พุดน้ำบุษย์หันขวับเลยทีเดียวขณะเบนสายตาจากเส้นทางตรงหน้าไปมองหน้าคนปั่นจักรยานอยู่ข้างๆ อะไรของเขา เธอไม่ได้พูดกับเขาเรื่องหมวกกันน็อกอยู่นะ แล้วก็ไม่เคยบอกเขาด้วยว่าอยากได้หมวกกันน็อก แต่เธอก็เพิ่งสังเกตตอนเขาพูดนั่นแหละ ว่าบนหัวเขามีหมวกกันน็อกสำหรับคนขี่จักรยานสวมอยู่ นั่นทำให้เธอสำรวจชุดที่เขาใส่โดยไม่ได้ตั้งใจ เขาไม่ได้สวมชุดแบบนักปั่นจักรยานใส่ เหมือนที่เธอเคยเห็นนักปั่นส่วนใหญ่ใส่เวลาลงแข่ง หรือออกกำลังกาย เขาใส่แค่กางเกงวอร์มกับเสื้อยืด และรองเท้าผ้าใบ บนหลังของเขามีเป้ใบไม่ใหญ่มาก เธอเองก็มีเป้สะพายติดหลังมาจากบ้านเหมือนกัน มีคนเคยบอกไหมว่าเป็นคนกวนประสาท สุดที่รักอมยิ้ม เพิ่งเคยได้ยินจากคุณเพลินนี่แหละครับ น้ำเสียงสบายๆ ราวกับไม่เคยเดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องใดๆบนโลกนี้ ทำให้เธอทำสิ่งไม่คิดว่าจะทำกับเขาอีกครั้ง กว่าจะรู้ตัวว่าทำปากยื่นใส่เขา ก็ตอนที่เห็นเขายิ้มนั่นแหละ แต่ที่น่าตกใจกว่าปฏิกิริยาต่างๆ ที่เธอมีต่อเขาก็คือ รอยยิ้มของเขา รอยยิ้มของเขาทำให้เธอละสายตาจากเขาไม่ได้เลยตอนนี้ เขาไม่ใช่ผู้ชายที่ยิ้มสวยที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นมา แต่รอยยิ้มที่เธอเห็นเมื่อสักครู่ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายอย่างประหลาด ราวกับรอยยิ้มนั้น เจ้าตัวตั้งใจส่งมาสลายกำแพงที่เธอก่อเอาไว้ ซึ่งเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้หรือเปล่า ว่าเธอกำลังตั้งป้อมกับเขา แต่เขาก็ดูเหมือนจะไม่ถือสาเธอเลย แสดงว่าตั้งใจกวนประสาทฉันแค่คนเดียว สุดที่รักอมยิ้ม ไม่ได้ตั้งใจหรอกครับ แต่ถ้าคุณเพลินจะคิดแบบนั้น ผมก็คงห้ามไม่ได้ นี่แหละกวนประสาท สุดที่รักหัวเราะเบาๆในลำคอ แล้วก็เลือกที่จะเงียบ รอให้อีกฝ่ายกลับมาอารมณ์ปกติ เขาไม่ได้รอนานหรอก ปกติตื่นเช้าแบบนี้ประจำหรอ ในที่สุดพุดน้ำบุษย์ก็เป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นก่อน เพราะด้วยนิสัยแล้วไม่ใช่คนชอบเก็บอะไรไว้ในใจ และชอบพูดมากกว่าชอบอยู่กับความเงียบ ตี 4:30ทุกวัน ตี 4:30เลยเหรอ ทุกวันเหรอ ทุกวัน เขาย้ำ พอใจไม่น้อยที่เห็นอารมณ์ของอีกฝ่ายกลับมาอยู่ในโหมดปกติ พอได้คุยกัน เธอก็ไม่ใช่คนดูยากหรอก เวลารู้สึกอย่างไร อารมณ์จะออกมาทางสีหน้าแววตาชัดเจน ตื่นมาปั่นจักรยานเหรอ จะว่าแบบนั้นก็ได้ สุดที่รักปลายตาไปมองคนปั่นจักรยานอยู่ข้างเขาเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยต่อ ที่นี่เช้าๆอากาศดีมากนะครับ แล้วคนอื่นๆล่ะ คนงานพักอยู่ในสวนกันเป็นส่วนใหญ่ เพราะเกินครึ่งของคนทำงานกับเรา ไม่ใช่คนพื้นที่ แยกข้างหน้านั้นไปบ้านพักคนงาน จากนี้ไปก็ประมาณ500 เมตร สุทธิรักจอดจักรยานชั่วคราว เพื่อชี้ให้คนมาด้วยกันดูเส้นทาง หลังจากอีกฝ่ายหยุดจักรยานตามเขา เขาเองก็ไม่ใช่คนที่นี่โดยกำเนิด แต่พื้นเพของพ่อเป็นคนทางนี้ พอได้รับที่ดินเป็นมรดกจากพี่ชายที่ล่วงลับ พ่อก็พาครอบครัวย้ายมาทำมาหากินที่นี่ อยู่ที่นั่นกันหมดเลยเหรอ ที่ไม่ใช่คนพื้นที่จะอยู่ที่นั่นทั้งหมด มีห้องส่วนตัวของใครของมัน ที่อยู่เป็นครอบครัวกับเรานานๆก็จะมีบ้านอยู่กัน แต่ที่มาช่วงหลังๆก็จะได้อยู่ห้องชุด ส่วนคนที่มีบ้านอยู่แถวนี้เขาก็ไปกลับทุกวัน แล้วคุณล่ะ ก็อยู่ที่นั่นเหมือนกัน ไปต่อนะ พุดน้ำบุษย์ยกขาขึ้นวางบนที่พักเท้า และปั่นจักรยานตามเขาไปอีกครั้ง แล้วคนงานตื่นเช้าแบบคุณไหม แล้วแต่ตารางงาน แต่คนที่พักอยู่ในสวนส่วนมากก็จะตื่นเช้ากันหมด ตื่นมาทำอะไรแต่เช้า มาปั่นจักรยานนี่แหละ ทุกคนจะมีจักรยานของตัวเอง คุณตาของคุณอยากให้คนงานสุขภาพแข็งแรง ท่านก็เลยซื้อจักรยานให้ใช้ เพื่อให้ทุกคนได้ปั่นมาทำงานในสวนด้วย ส่วนคนที่ต้องเข้างานเช้าก็ไปทำงานของเขาตามตาราง คุณบอกว่าที่นี่เป็นร้อยไร่ ปั่นไหวเหรอ จักรยานจะจอดไว้ตามโซนต่างๆ รวมถึงที่บ้านพักคนงานด้วย ถ้าไม่ไกลจากบ้านพักก็ปั่นจักรยานไปได้เลย แต่ถ้าโซนไหนไกล จะมีรถกระบะขนคนไปส่งที่จุดจอดจักรยาน เราให้คนงานปั่นจักรยานเข้าไปทำงานที่โซนของตัวเอง ก็ดีนะ ได้ออกกำลังกาย แต่ตอนเลิกงานนี้ก็คงปั่นล้าเหมือนกัน เพราะทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว จากจุดจอดจักรยานเข้าไปในแปลงไม่ได้ไกลมากหรอก ไกลสุดก็ไม่เกิน3 กิโล ทุกคนก็โอเคนะ ชอบกัน ก่อนจะเริ่มโปรเจกต์ปั่นเพื่องาน เพื่อสุขภาพนี้ ได้มีการสอบถามความคิดเห็นของคนงานในสวนทั้งหมดแล้ว ทุกคนเห็นด้วยถึงได้เริ่มทำ ส่วนคนมาทีหลัง ก็มีการชี้แจงแจ้งให้ทราบก่อนรับเข้ามาทำงาน มาทางนี้ครับ พอเริ่มเห็นแสงสว่างของพระอาทิตย์รำไร ชายหนุ่มก็พาจักรยานเลี้ยวไปทางเนินเขาที่อยู่ช่วงกลางของพื้นที่สวน ไกลไหม ราวๆ1 กิโล เหนื่อยแล้วเหรอครับ ยัง คนอายุน้อยกว่าเชิดหน้าตอบกลับเสียงสูงกว่าปกติ ถ้าคิดว่าเธอเป็นคนหยอแยะ เขาก็คิดผิดแล้ว ปั่นทั่วสวนยังได้เลย สุดที่รักอมยิ้ม บางครั้งก็เหมือนเด็ก แต่เธอก็เด็กกว่าเขาหลายปีนั่นแหละ น่าจะห่างเป็นรอบเลย ถ้าเขาจำไม่ผิด ชายหนุ่มไม่พูดอะไรอีก จนกระทั่งเสียงของคนข้างๆตัวดังขึ้นอีกครั้ง หลังจากปั่นกันไปได้พักใหญ่ นั่นคนงานหรือเปล่า ใช่ครับ คนงานราว10 คนกำลังปั่นจักรยานไปทางฟาร์มกุหลาบออร์แกนิก สุดที่รักยกมือขึ้นโบกตอบ หลังจากทางนั้นยกมือขึ้นโบกทักทายแต่ไกล เหมือนที่เคยทำกัน ระยะที่ค่อนข้างไกล และถูกคั่นด้วยแปลงดอกไม้ บวกกับเวลาเช้ามืด บางครั้งไม่รู้หรอกว่าคนที่เห็นอยู่เป็นใคร แต่ถ้าปั่นจักรยานมาเจอกันในสวน ทุกคนจะโบกมือทักทายกันเป็นปกติ เขาก็ขยันกันนะ เราดูแลดี เขาก็ทำงานให้เราดีครับ ตอนนี้คุณดูแลอยู่สิ คุณเพลินจะมาดูไหมล่ะครับ กับแม่ของเธอคงฝากความหวังอะไรไม่ได้เพราะไม่เอาอะไรเลย และไม่คิดจะดูอะไรด้วย เพลินถามดีๆนะไม่ได้ชวนทะเลาะ สุดที่รักปลายตาไปมองคนพูดไม่ได้รู้สึกอะไรกับอารมณ์ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมารวดเร็วของหญิงสาว แต่เพราะคำว่าเพลินที่กลับมาแทนคำว่าฉันอีกครั้ง จริงๆก็ไม่มีปัญหาหรอกแค่เธอพูดด้วยก็ดีใจมากแล้ว แต่ได้ยินเธอแทนตัวเองด้วยชื่อมันก็รู้สึกดีอย่างประหลาด ผมก็ไม่ได้ชวนทะเลาะนี่ครับ งั้นก็ประชด ชายหนุ่มเลิกคิ้วก่อนจะถอนหายใจเบาๆ ไม่เคยประชดใครเลยครับทำไม่เป็นด้วยเขาตอบกลับอย่างใจเย็น ก็ที่พูดนั่นแหละประชดเพลินไม่เคยทำงานในสวนแล้วจะทำได้ยังไง ถ้าไม่เรียกประชดจะเรียกอะไรล่ะ พออีกฝ่ายอธิบายเพิ่มสุธิรักก็อดยิ้มไม่ได้ ปกติเป็นคนคิดเองเออเองแบบนี้เหรอครับ พุดน้ำบุษย์หันไปมองคนถามตาวาวเลยทีเดียวแล้วก็ไม่พูดอะไรกับฝ่ายนั้นอีก สุธิรักเองก็ไม่พูดเพราะคิดว่าอีกฝ่ายไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะรับฟังใดๆ จนกระทั่งพากันไปถึงตีนภูซึ่งเป็นเนินเขาขนาดย่อม เราจอดรถไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวต้องเดินขึ้นไป หา ต้องเดินอีกเหรอ คนกำลังเหนื่อยกับการออกแรงร้องถามเสียงหลง ลืมไปเลยว่ากำลังไม่พอใจเขาอยู่ ในใครบอกว่าปั่นไปทั่วสวนยังได้ ชายหนุ่มเปรยใบหน้าเจือรอยยิ้มจางๆ ไม่ได้บอกนี่ว่าวันไหน วันแรกปั่นมาได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้ว พออีกฝ่ายชมตัวเองมุมปากของสุธิรักก็มีรอยยิ้มบางๆอีกครั้ง เก่งจริงๆนั่นแหละครับเขาชมจากใจ ก่อนจะเอาเป้ลงมาจากหลังหยิบขวดน้ำออกมาแล้วส่งให้อีกฝ่าย พุดน้ำบุษย์มองขวดน้ำในมือของเขา ตอนนี้เธอยังไม่เห็นแสงสีส้มทองของดวงอาทิตย์แต่รอบๆบริเวณก็สว่างพอสมควรแล้ว หญิงสาวเหลือบตาขึ้นมองเจ้าของมือที่ยื่นส่งขวดน้ำมาให้เธอ ขวดน้ำเปิดฝาเรียบร้อยเขาเพิ่งเปิดมันออกก่อนยื่นให้เธอ ดื่มน้ำก่อนครับจะได้มีแรงเดินต่อเดี๋ยวจะไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้น ปั่นมาไกลขนาดนี้คงยอมพลาดหรอก คนเอาวิวมาล่ออมยิ้มบางๆหลังจากขวดน้ำถูกดึงไปจากมือ ก่อนที่คนมาด้วยกันจะยกขึ้นกรอกปากแบบไม่สงวนท่าที และไม่ห่วงสวยเลย